คลิปนี้นะฮะจะไม่ทำก็ไม่ได้นะครับผมอยากจะ ขอบคุณทางกองทัพธรรมเป็นอย่างมากๆถึงมากที่สุดขอบคุณจากใจนะครับทั้งกองทัพธรรมแล้วก็แนวร่วมของกองทัพธรรมที่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดี กับอาจารย์เบียร์2ข้อหานะครับส่วนข้อหาอะไรนั้นก็พี่ๆน่าจะทราบกันละ ทำไมผมถึงต้องขอขอบคุณ ทางกองทัพธรรมแล้วก็แนวร่วมนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ประเทศไทยเราตอนนี้เข้าสู่วิกฤตในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาสังคมการเมืองเศรษฐกิจ เยอะแยะมากมายนะทำให้สังคมแตกแยก แต่กองทัพธรรมมาวันนี้นะครับเป็นนิมิตหมายอันดี ผมเลื่อนดูไลฟ์สดนะครับขณะที่ทางกองทัพธรรมและก็แนวร่วมได้แถลงข่าวตอนที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ย นะฮะ พบว่าคอมเมนต์เนี่ย 99% เท่าที่ผมประมาณด้วยสายตานะครับไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คือ KKK กับคคค ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่าอะไรแต่ว่าอย่างน้อย เขามีทิศทางไปในแนวทางเดียวกันนั่นคือทำไมผมต้องขอขอบคุณ ผมไม่เคยเห็นสังคมไทย จะไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายและไม่มีความแตกแยกต่อให้มาจากร้อยพ่อพันแม่ การศึกษาต่างกัน วิถีชีวิตต่างกันประสบการณ์ในชีวิตต่างกันแต่วันนี้พอมีกองทัพธรรมและแนวร่วมออกมานะฮะ ทุกคนพร้อมใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะครับ อันนี้เป็นประเด็นแรกที่ต้องขอขอบคุณกองทัพธรรมและแนวร่วมเลยทำให้เรา รู้ว่าประเทศไทยเรายังรักและสามัคคีกันอยู่เสมอ ถ้ามีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นเขาจะออกมาพร้อมใจกัน KKK และคคค ส่วนพี่ๆที่ฟังผมอยู่นะครับไม่ต้องคอมเมนต์นะครับว่า KKK และคคคย่อมาจากอะไรนะครับผมติต่างเอาเองว่าน่าจะย่อมาจากคำว่าโอเคโอเคทำต่อไปนะโอเคโอเค นะครับ ส่วน มหาหมีนะครับผม ขอยกย่องและชื่นชมเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ออกมา แจ้งความดำเนินคดีในนามของกองทัพธรรมด้วยนะครับเพราะว่ามหาหมีเนี่ยจบหลักสูตรการศึกษา ของคณะสงฆ์ไทย ที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินะครับจบหลักสูตรสูงสุดแต่เป็นหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินะครับ แล้วก็ มหาหมีบอกว่าอาจารย์เบียร์สอนผิดนะครับแต่ไม่บอกว่าผิดอะไรนะครับ ทั้งที่จะโจทย์คนอื่นเราก็ต้องบอกว่าผิดอะไรถูกไหมแต่นี้ไม่บอกว่าผิดอะไรและถูกคืออะไร ทำไมถึงว่าถูกอ้างอิงจากใครคำแต่งใหม่หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า นะครับ แต่มหาหมีเนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะฮะว่าเพราะว่า มหาหมีเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่ผม ตั้งแต่เขาเรียกอะไรอ่ะ ศึกษาธรรมะมาเนี่ยมหาหมีเป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งนะครับรู้มาดียังไง คือทำให้รู้ว่าคนที่มี ความรู้ในพระไตรปิฎกหรือพระธรรมคำสอนอยู่เต็มสมอง แต่ไม่มีอยู่ในหัวใจเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มหาหมีเป็นตัวอย่างชั้นดีที่สุดในกรณีนี้เท่าที่ผมเคยเห็นมานะฮะ สำหรับคนที่ ตัดคลิป ของอาจารย์เบียร์นะครับเพื่อ เอาไปใส่ร้ายป้ายสีนะฮะก็ ผมเองก็ไม่รู้จะเรียกว่าชั่วยังไงดีนะครับ เพราะนั้นคือการตั้งใจใส่ร้ายป้ายสีนะครับ แล้วก็ส่วนเกลือเป็นหนอนนะครับทีมงานของอาจารย์เบียร์ ที่พยายามขุดคุ้ยประวัติของอาจารย์เบียร์เนี่ย ไม่รู้เอาไปขายหรือไปทำเพื่ออะไรนะฮะ ก็ชั่วไม่ต่างกันนะครับ พวกนี้เนี่ยเข้าอยู่ในส่วนที่พระเจ้าบอกว่า ไม่ใช่คนดีนะครับหรืออสัตตบุรุษเพราะว่าคนที่เป็นคนดีหรือสัตตบุรุษเนี่ย เขาจะไม่พยายาม ถ้ามีคนถามว่า คนอื่นเนี่ยชั่วยังไงเขาก็จะไม่บอกจะหลีกเลี้ยวลดหย่อนไม่ยอมบอก ไม่ต้องพูดเลยในกรณีที่คนอื่นไม่ถาม เรายิ่งไม่ต้องพูดถึงความไม่ดีความชั่วของคนอื่น นะครับแต่อันเนี้ยพยายามไปขุด นะครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องการสอนธรรมะก็ไปขุดเรื่องอื่นๆในเรื่องปัจจุบันไม่มีไปขุดเรื่องอดีต เห็นไหมขุดทุกอย่างนะครับพยายามทำให้คนอื่นดูแย่ทำให้ดูด้อยค่านะครับ แบบนี้เรียกว่าอสัตตบุรุษหรือคนเลวนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ขุดมาเนี่ย ไม่รู้ขุดถูกขุดผิด เรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงที่จะเอามาเผยแพร่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปทังสีย มีหรือเปล่า พูดเท็จศีลข้อ4หรืออกุศลกรรมบท10ข้อ4พูดเท็จ นะครับ พูดจายุยงให้คนแตกกันอกุศลกรรมบท10ข้อ5พูดเพ้อเจ้อไม่อิงอรรถไม่อิงธรรมไม่อิงวินัยข้อ6ผมว่าพวกนี้เข้าอยู่ในส่วนของกองทัพธรรมและแนวร่วมรวมถึงผู้ช่วยเหลือต่างๆนานา นะครับ ผมไม่รู้ว่ากองทัพธรรมเนี่ยเป็นกองทัพธรรมของศาสนาไหนแต่ที่แน่ๆไม่น่าจะใช่ศาสนาพุทธ เพราะไม่เคยอ้างคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้แต่ครั้งเดียวทั้งที่ศาสนาศาสนีศาสนังเป็นภาษาบาลีซึ่งแปลว่าคำพูดคำสอนดังนั้นศาสนาพุทธก็แปลว่าคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้า คุณไปกล่าวหาเรื่องนี้แต่คุณไม่อ้างคำสอนพระพุทธเจ้าแม้แต่คำเดียว นะครับไม่รู้อ้างอะไรนะครับผมงงไปหมดแต่ปากบอกปกป้องพระพุทธศาสนา แต่ตัวและวาจาทำอีกอย่างนะครับ พวกนี้เป็นคนที่มีสัญชาติ ของคนไม่ตรงนะครับคติที่ไปก็ไปเกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทเลื้อยได้พวกแมงป่องตะขาบ งูอะไรพวกนี้ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีพระสูตรอยู่นะครับเป็นพวกที่ไม่มีสัญชาติแห่งคนตรงนะครับ ปากพูดอย่าง แต่ตัวทำอย่างหนึ่งนะครับ น่าสงสารนะฮะประเทศไทย แต่ก็ในความสงสารก็มีความยินดีนะครับเพราะทำให้เรารู้ว่า อ๋อ คนเลวเนี่ยมันเป็นแบบไหน คนดีเป็นแบบไหนสังคมไทยยังคงรักกันเสมอถ้ามีเรื่องชั่วๆเกิดขึ้นเขาก็พร้อมจะเข้าข้างคนดี คนหนึ่งเนี่ยไปกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปแจ้งความดำเนินคดีทั้งที่อีกคนหนึ่ง กำลังที่จะสอนธรรมะ ให้กับคนอื่นๆเข้าใจอย่างง่ายๆและถูกต้องนะครับ คนคนหนึ่งเป็นอาจารย์สอนธรรมะ ทำให้หลายๆคนหูตาสว่างนับถือศีลแปด รักษาศีลแปดนะครับหรืออุโบสถศีล ส่วนในคนที่ไปแจ้งความดำเนินคดีศีลห้าไม่รู้ได้หรือเปล่า นะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดห้ามคนอื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าอมิตรหรือไม่ใช่มิตรไม่ใช่สหายของเรา อาจารย์เบียร์กำลังทำธรรมทานแต่เขาขัดขวางอาจารย์เบียร์ไม่ให้ทำธรรมทานเพราะอะไรฮะ ไม่รู้เพราะเดรัจฉานวิชาเพราะลาภสักการะหรือเพราะ ห่วงอิทธิปาฏิหาริย์ ของกลุ่มใครคนใดคนหนึ่ง หรือเปล่านะครับกลัวว่าเดรัจฉานวิชา ของที่เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือของที่สร้างความเห็นผิดในทางกรรมว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากใครบันดาล การพวกดูเลือกดูยามดูฮวงจุ้ยแบบเนี้ย หมดราคาไปเลยพอเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าที่คนไม่อยากให้เอามาบอกสอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเลวไง มันจะขัดขวางทุกวิถีทางเพราะมันเป็นคนเลว นะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงมหาหมีเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านต้องการสอน ให้ทุกคนเนี่ยรู้โดยมีเป้าหมายเดียวก็คือการบรรลุนิพมรรคผลนิพพานออกจากความทุกข์ได้ไม่มีความทุกข์อีกตลอดกาลนาน ท่านไม่ได้อยากให้เราเป็นนักวิชาการ ต้องมาเรียนปริยัติปฏิบัติปฏิเวทคาถาชาดกฎีกาอะไรเยอะแยะมากมายท่านไม่ได้อยากให้เราเป็นนักวิชาการ ท่านแค่อยากให้เรา เรียนรู้อย่างง่ายๆปฏิบัติได้และหลุดพ้นได้นั่นคือเป้าหมาย คุณคิดว่า ถ้าพระพุทธเจ้ามาสอน เหมือนที่มหาหมีพูด ผมรับรองครับศาสนาไม่ได้รุ่งเรืองทุกวันนี้หรอกนะครับ ดังนั้นพวกมีวิชาการ ก็จะยึดติดในลาภสักการะยึดติดในยศถาบรรดาศักดิ์อ๋อเราเรียนสูงนะเราจบขนาดนี้นะเราต้องทำตามนี้อย่างเดียวสิ่งนี้จริงสิ่งอื่นเปล่าความคิดคนอื่นผิดหมดถ้ากูเรียนสูงกว่า ความคิดเราต้องถูกอยู่คนเดียวนะฮะ ผมฝากไว้อีกครั้งนะครับพระพุทธเจ้าพยายามสอนให้ง่ายที่สุด ท่านไม่อยากให้เราเป็นนักวิชาการแต่ท่านอยากให้เราเข้าใจปฏิบัติได้และบรรลุธรรม ท่านไม่ได้อยากให้เราเป็นด็อกเตอร์ แต่ท่านอยากให้เราหลุดพ้นนะครับ ดังนั้นอย่ามาอ้าง ระบบว่าการศึกษาของพระเขามีแบบนี้ ผมอ้างครับเพราะว่ามันไม่ใช่พุทธบัญญัติถ้าพูดถึงธรรมวินัยต้องพูดให้ถึงพุทธบัญญัติว่าพระพุทธเจ้า ภาษิตว่าอะไรบัญญัติว่าอะไร ถูกไหม ดังนั้น ถ้าคุณอยู่ในธรรมวินัยและคุณไปเอาธรรมวินัยของคนอื่นคุณควรเลิกอยู่ในธรรมวินัยนะครับ ดังนั้น ผมก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ